ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาอัปเดตจากที่เมื่อวานนี้เนาะตามแผนเรานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้ว บวกกับว่า ที่คุยแผนกันไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้มีออก action กันบ้างแล้วล่ะ เนาะจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าที่ผม เปิดให้ดูนี้คือตัวของ CoinGlass นะครับ ที่เป็นตัวของ ไว้ดูเรียกว่าจุด liquidation ของ futures ต่างๆนานาเนาะ ซึ่งส่วนตัวมองว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านี่ มันสามารถเช็คได้ด้วยว่า liquidation map อยู่ตรงไหนเนาะ จากที่เห็นก็คือถ้าอัปเดตจากเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ยังไม่อัปเดตเนาะ มันลงไปล้าง นี่ครับ มันลงมาล้าง short ข้างล่าง เอ้ย ลงมาล้าง long ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวมีข้างบนอีกนะครับ สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า เนี่ย คิดว่าน่าจะมี ขึ้นไปแตะอีกนะสำหรับตัวของเอ่อ บี เอ็น บี เนาะ ถ้าเป็นตัวของ บี ที ซี เงี้ยครับ ก็จะเห็นได้ว่า นี่ครับ ช่วงใกล้ๆเนี้ย สองห้าหกร้อย เนี่ย มีโอกาสลงไปปิด ลงไปล้าง long ก่อน แล้วค่อยขึ้นไปใหม่นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน โดยที่จะเห็นได้ว่ามีการอัด short ค่อนข้างเยอะ นะผมในช่วงนี้ ดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้ามันจะ rebound ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะ rebound ไปค่อนข้างไกลนะครับ ถึง สองหมื่น สองเจ็ดห้าร้อย นะครับสำหรับตัวของ บี ที ซี เนาะ เพราะว่า มีคนเปิด short ค่อนข้างเยอะ ผิดปกติกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ อืม เนี่ย อย่างตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า เนี่ยครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆทั้งนั้นเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามัน short เยอะขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะลงไป เรียกว่าจะขึ้นไปปิดนะครับผมขึ้นไปล้างพอร์ตกันเนาะ อันนี้เป็นเรียกว่าความเห็นคร่าวๆสั้นๆนะผมสำหรับในตัวของ ถ้าดูจาก liquidation map นะ ซึ่งผมคิดว่าในช่วงตลาดขาลงเนี่ย กราฟมันวิ่งด้วย liquidity เป็นหลักหรือว่าด้วยสภาพคล่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงไหนมีสภาพคล่องเยอะมันกราฟมันวิ่งไปตรงนั้นหมดเลย แล้วก็วิ่งด้วย liquidation นี่คือไงครับ liquidation คือตัวนี้นะครับ liquidation คือจุดล้างพอร์ตเนาะ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวตลาด Cryptocurrency ครับ มันเป็น zero sum game เนาะ zero sum game คืออะไรอ่าใช้คำนี้ zero sum game นะครับ มันคือเรียกว่า เกมมันก็คือเหมือนกับ ตลาดตลาดเรียกไง pattern pattern หนึ่งเนาะที่ อ่า ถ้ามีคนได้ก็มีคนเสีย ใช้คำนี้กัน สมมติว่าคุณเปิด long ใช่ไหมเปิด long สิบดอลใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากได้กำไร แปลว่าไอ้คนที่เปิด short เนี่ย สมมติฝั่ง long นะสิบดอลไอ้คนที่ฝั่ง short เนี่ย เปิดมาด้วยเหมือนกันเนี่ย ก็ต้องเสีย นะผมลบสิบดอลด้วยเหมือนกัน ถ้าเราได้สิบดอลนะนะ ถ้าได้ถ้าได้บวกสิบนะ ดังนั้นเนี่ย พอเป็น zero sum game เนี่ยมีคนได้ต้องมีคนเสีย ดังนั้นถ้า กราฟกราฟผมมันนิ่งสักพักนึงเนี่ย แล้วมันมีการสะสมตัวของ position ขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดการเรียกว่าพุ่งขึ้นไปเก็บก่อนนั่นเองนะผมขึ้นขึ้นไปเก็บล้างพอร์ตก่อนแล้วค่อยลงต่อนั่นเอง เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ CoinGlass นะครับ แนะนำให้เอาไปใช้กันนะผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว น่าจะช่วยทุกคนได้พอสมควร ก็สามารถดูได้หมดนะว่าใครโดนล้างพอร์ตบ้างอะไรยังไงบ้างเนาะเนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ยบอกสัดส่วนด้วยนะผมตัว ratio เนาะ ว่าเปิด long เยอะไหม เปิด short เยอะไหมอย่างเงี้ยอันนี้ล่าสุดก็จะเห็นว่าเนี่ยเปิด long เยอะขึ้นนะนี่ครับหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะ แม่นยำครับสำหรับตัวของ CoinGlass เนาะมีการล้างพอร์ตค่อนข้างเยอะนะ Funding Fee เพิ่ง reset ดังนั้นเนี่ย กราฟน่าจะพยายามทำทรงตั้งไข่อยู่เดี๋ยว ผมมองว่า rebound เดี๋ยวเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับผมอันนี้พูดมาเยอะแล้วอ่ะมาดูตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย กันบ้างนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ตรงนี้เนี่ย ที่เรามองแผนไว้ว่ามันน่าจะขึ้นนะครับผมมันขึ้นเบรกชุดนี้มาแล้ว เดี๋ยวรอดูวันนี้นะครับผมปิดตอนประมาณเจ็ดโมงหกโมงเช้าเนี่ยอีกสี่ชั่วโมงหลังจากนี้เนี่ยน่าจะ ถ้าปิดนี้น่าจะขึ้นต่อนะครับเนี่ยทำทรงนี้ double top แล้วเดี๋ยวลงมาพักฐาน ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยครับผมน่าจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่ตลาด Cryptocurrency เนี่ย น่าจะ rebound แรงๆหนึ่งทีนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีการอาจจะลงแค่นี้ก็ได้สำหรับตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย อาจจะลงแค่นี้ก็ได้ เนาะหรือว่าลงแค่นี้ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นต่อเพื่อ ยังไงครับถ้าลงมาประมาณนี้ก็หลอก false break ได้ทีหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเตรียมวิ่งขึ้นต่อยาวๆนะครับ เป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าน่าจะ ออกท่านี้นะครับผมถ้าออกท่านี้ปุ๊บก็จะ make sense ที่ว่าตัวตลาด Cryptocurrency จะ rebound ก่อนนะครับผมคือย่ออ่ะ ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นนะครับ ปุ๊บ อ่ะตลาด Cryptocurrency sideway นะครับผมอ่ะคริปโตนะ เนี่ย ก็จะ sideway หรือลงถูกปะ พออันนี้ย่อปุ๊บเนี่ยตลาดคริปโตก็จะ rebound ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าออก scenario นี้พอเป็นไปได้อยู่ที่จะ อิงกับกราฟเราแล้วตรงกับที่เรามองเอาไว้เนาะบวกกับว่าตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย อาร์ เอส ไอ เริ่มแล้ว ใกล้แล้วเริ่มแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะ เกิด divergence แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูวันนี้ว่าแท่งวันนี้เนี่ยปิดตะปิดเหนือเส้นสีแดงไหมถ้าปิดเหนือเส้นนี้นะครับก็ เดี๋ยวเตรียมขึ้นไป retest ส่วนของ หนึ่งร้อยห้าจุดแปดสี่ห้า ต่อนะตัวของ ดี เอ็กซ์ วาย ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากสี่ชั่วโมงเริ่มตึงๆแล้วเพราะว่า divergence เริ่มเกิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเนาะอีกไม่กี่ชั่วโมงปิดแท่งนะอีกอีกประมาณ แปดทีเองเนาะต่อมาตัวของกราฟ total นะครับ total ตรงนี้เนาะ จะเห็นได้ว่า แนวแนวรับตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงมากสำหรับตัวกราฟ total เนาะอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าวันนี้ปิดแดงยังยังมีความน่าเป็นห่วงอยู่นะเนี่ยอันนี้ปิดเขียวยังโชคดีไปครับยังไม่ตัดเนาะ ถ้าวันนี้ปิดแดงเนี่ยมีโอกาสที่จะ เรียกว่าลงต่อได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าพูดกันตามตรงเนาะแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับตรงนี้ จะเห็นได้ว่า แนวรับมันแข็งแรงมาก แต่แนวต้านทยอยแข็งลงมาแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสังเกตชุดนี้เนี่ยแนวต้านมันอยู่แถวนี้ถูกปะแต่ว่าพอผ่านมาสักพักนึงเนี่ยแนวต้านมันติดอยู่ตรงนี้แล้ว แปลว่าแนวต้านชุดนี้มันแข็งแรงมากๆครับการจะเบรกกลับขึ้นไปเนี่ยมันใช้พลังงานค่อนข้างสูงเนาะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็น pattern sideway down หรือเปล่านะค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆยืดอย่างเงี้ยถ้าออกตลาด sideway down น่าจะค่อนข้างน่ากลัวสำหรับ มือใหม่หลายคนเนาะที่มาลองเทรดตรงนี้หรือว่าใครที่ไม่ชินตลาดฟิวเจอร์นะครับอย่างผมก็ไม่ค่อยชินนะครับก็จะต้องทับมืออย่างเดียวเนาะ ถ้าวันนี้ปิดแดงนะครับ อาจจะบอกเป็นนัยสำคัญได้ว่าอ่ะแนวรับนับอยู่ก็จริงแนวต้านเอาอยู่ก็จริงแต่ มันไม่มีแรงนะครับอาจจะ สืบเนื่องให้ลงต่อได้นะครับถ้าพูดกันตามตรงเนาะ total ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับแท่งนี้ก็ค่อนข้างน่าเกลียดอ่ะหรือเผื่อใครไม่รู้ว่ามันเกิดข่าวอะไรคือ อ่าตัวของ Grayscale อีกแล้วนะครับ Grayscale Grayscale ทำการยื่นนะครับผมขอ Ethereum นะครับ Ethereum อี ที เอฟ อ่ะ แค่นั้นเลยนะครับแค่ยื่น งงไหมเออแค่ยื่นก็นั่นแหละหาข่าวล้างพอร์ตกันแหละ เนาะ เอาจริงๆถ้าในเชิงกราฟก็คือมันมันลงมา ลงมาล้าง long ก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปล้าง short เท่านั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ข่าวมีแค่เนี้ยยื่นไปที่กลตแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับประมาณนี้เลย เนาะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไมแต่ว่ามันขึ้นไปแล้วเล่นตามหน้ากราฟแล้วกันไม่มีอะไรมากครับ ถ้าดูในภาพสั้นๆสี่ชั่วโมงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามีการเรียกว่า โดน reject กลับลงมาประมาณนี้ นะครับต่อมานะครับผมในส่วนของอ่ะดูตัวนี้แล้วกันตัวของ dominance เนาะ dominance เนี่ยยังมองว่าลงต่อนะตัวของ Bitcoin เพราะว่า เนี่ย เห็นไหมครับโมเมนตัมมันบอกน่าจะลงเนาะ ไอ้นี่ก็เหมือน Head and Shoulder เนาะอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมลงต่อนะครับ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรแผนเดิมนะครับเดี๋ยวรอลงต่อตัวของ Bitcoin Dominance ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนตัวมองลงอยู่แถวนี้แหละ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ควรจะลงมาแตะก่อนนะฮะถ้าจะเบรกก็รอ รอแนวแนวต้านชุดนี้นะครับ ถ้าเบรกเอาอยู่ก็คือ น่าจะ น่าจะไปต่อตรง Bitcoin เนาะ อืม ไม่มีอะไรแล้วนะครับมัน แผนไม่มีอะไรเยอะนะเพราะว่ามันยังไม่ปลายสัปดาห์เนาะเดี๋ยวปลายสัปดาห์ก็จะมาวิเคราะห์ลึกๆอีกทีหนึ่งตอนปิดแท่ง week นะครับ Auto Dominance นะครับ ออเตอร์ตอนนี้นะ น่าสนใจที่ว่าตัวของออเตอร์เนี่ยกราฟมันตึงมากแล้ว คือ one week มันยังมีที่ขึ้นอีก อ่า นี่ต้องเข้าใจก่อนว่า time frame one week เนี่ยมันยังมีที่ขึ้นอีกเนาะ จากที่ว่าอ่ะมัน break momentum ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เบรกค่อนข้างสวยเนาะ ถ้าพูดกันตามตรงคือเบรกค่อนข้างสวย ใช่ปะดังนั้นเนี่ย มันยังมีโอกาสขึ้นได้อีก แต่ใน time frame สั้นๆนะครับ มันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันมี divergence เกิดขึ้นแล้ว divergence อ่อนๆ ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเริ่มมี divergence แล้ว แต่ เอ็ม เอ ซี ยังไม่ก่อ divergence เนี่ยผมเลยมองว่าถ้ามันจะขึ้นเนี่ยอาจจะอีก high นึงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเตรียมลงต่ออะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นไปได้ถ้าออก scenario นี้ผมก็รู้สึกว่า make sense เพราะว่า เอ็ม เอ ซี มันจะลงมาตัดพอดี เอาคอยราคาก็จะ dump หนักๆเนาะ อย่างไรก็ตามถ้าออกชุดนี้ปุ๊บเนี่ยถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเอาคอยอาจจะราคาขึ้นได้ อีกทีนึงนะครับหนักๆหน่อย เนาะอาจจะขึ้นแบบแรลลี่เป็นตัวๆไป อันนี้ต้องไปนั่งจับเทรนกันเอาเองเนาะ ถ้าผมมองว่าไอ้ตัวเหรียญที่มันโดนประโคมข่าวเยอะพวกแบบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยต่ำต่ำกว่า สามสิบ เยอะๆเนี่ย หรือแบบเหลือแบบอ่าหลัก ยี่สิบ สิบห้า อะไรเงี้ย ไปลองหาดูมีใช้ CoinGlass เช็คได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันเช็คยังไง CoinGlass นะครับ อ่าเปิดให้ดูเลย ตรงนี้นะครับ CoinGlass อ่ะ มันก็จะมีในส่วนของถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ในตรง อ่ะ อาร์ เอส ไอ Heatmap นะครับ ดูตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ เราสังเกตได้ว่าจะมี ในส่วนของนี่ เหรียญที่ลงนะครับ แนะนำให้ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ คอยเช็คได้นะครับ เหรียญไหนที่มันขึ้นเยอะๆ เนี่ย อันเนี้ยเตรียมเล็งเอาไว้นะครับ อันนี้ขึ้นเยอะๆ เตรียมเล็งเอาไว้ อันนี้เตรียม อันนี้กำลังขึ้นอยู่เนาะ ตอนนี้ในทางฝั่ง อ่า Unfi อ่า เนี่ยขึ้นเยอะแล้ว F อ่า บี เอ็น ที เนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับ อาจจะเป็นโอกาสดีหรือเปล่าในการที่เราจะช้อนมันสักหน่อยหรือว่ายังไง อันนี้ต้อง จัดการเอาเองนะ อ่า F เนี่ยทยอยลงมาเรื่อยๆแล้ว คือมันเข้าโซน oversold ค่อนข้างหนักนะครับ ดังนั้นเนี่ย แนะนำว่าถ้าอยากจะเทรด ผมว่าไอ้พวกนี้นะค่อนข้างที่จะเหมาะพอสมควรนะครับ อย่างนี้ ไอ โอ ที เอ็กซ์ เนี่ยสี่ชั่วโมงตึงเปี้ย DeFi เงี้ย เนี่ย Unfi ขึ้นมาเยอะ Worldcoin ด้วยนะครับ อย่าง one week ก็อย่างที่เห็น ลงมาค่อนข้างเยอะหลายๆตัวเนาะ ถ้าเทรดสั้นๆก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็พอนะครับ น่าจะเพียงพอแล้ว เดี๋ยว Unfi น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยขึ้นสุดๆปุ๊บเนี่ยแปดสิบ เดี๋ยวเตรียม น่าจะเตรียมลงได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Unfi น่าจะล้าง short กันอยู่เนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ายังไงนะ ทีนี้ตัวของอ่าออเตอร์ครับ ยังมองแผนเดิมนะครับ ถ้าขึ้นขึ้น high เดียว นะถ้าขึ้นขึ้น high เดียว ถ้าขึ้นนะ high เดียวลงต่อเนาะ แต่ถ้าลงลงเลยเนาะสำหรับตัวของ Unfi มีแค่สองแผนเท่านั้น ยู เอส ดี ที Dominant นะครับยังยังชัก ยังชะงักอยู่ตรงนี้อยู่ เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดที่แท่งนี้นะครับเดี๋ยวรอปิดแท่งอาจจะมีการระเล่ขึ้นต่อได้ สำหรับตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะไม่มีอะไรมากนะครับตัวของ อ่า ยู เอส ดี Dominant ยังใช้แผนเดิมอยู่ถ้าเบรกนะครับเบรกขึ้นได้ก็ไปต่อถ้าเบรกไม่ได้ก็ลง ถ้าลงก็เป็นโอกาสปาร์ตี้ที่ดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาตัวของ Bitcoin ซี เอ็ม อี เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับสังเกตว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเนาะ อ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนจริงๆนะครับอืม รอปิดแกป สองหมื่น อยู่ที่ว่าลงลงตอนนี้เลยไหมหรือว่าจะ rebound ก่อนค่อยลงแค่นั้นเองนะตัว Bitcoin เนาะกราฟ Bitcoin ครับจะเห็นได้ว่าทรงเนี่ยมันหลุดสามเหลี่ยมที่ผมวาดไปแล้วเนาะ ตอนแรกผมวาดสามเหลี่ยมไว้แถวนี้เพราะว่ามันมีนัยสำคัญอยู่เนาะ ถ้าวาดภาพตามเส้นก็พอได้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นแนวรับชุดนี้ ยังพอเอาอยู่แต่ว่าเสียโมเมนตัมที่ยืนเหนือราคาสวยๆได้แล้วเนาะบวกกับ เอ ซี ดี กำลังจะเตรียมตัด นะถ้าตัดเนี่ยเดี๋ยวเตรียมกระแทกรับแรงกระแทกลงต่อได้เลยเนาะอันนี้เป็นแท่งสี่ชั่วโมงใช่ไหมใกล้แล้วนะครับอีก อีกไม่กี่วินะครับ น่าจะมีการ short อัดลงต่อนะครับเร็วๆนี้ซึ่งผมลงคลิปไปก็คงพอดีส่วนตัวมองว่า ถ้าจะขึ้นไปล้างก็ยังเป็นไปได้อยู่อันนี้แนะนำระวังให้ดีนะครับใครที่ ไม่เซียนแนะนำให้อยู่เฉยๆเพราะว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผันผวนที่สุดและในในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับไม่ ไม่มีโอกาสได้เจอความผันผวนแบบนี้ได้บ่อยๆนะถ้าพูดกันตามตรงใครที่เซียนก็เป็นโอกาสทำกำไรไป ใครที่ไม่เซียนก็อาจจะนั่งพักไปก่อนนั่งจ่อยไปแป๊บหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะต่อมาตัวของเอ่อ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี นี่แท่งแท่งน่าเกลียดเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงนะครับ บี เอ็น บี ตอนแรกผมมองว่าอาจจะมีขึ้นไปล้าง พอร์ตหรือเปล่านะครับผมมองว่าแถว คือมันขึ้นมาเรียบร้อยแหละแล้วเดี๋ยวเตรียมลงต่อ เดี๋ยวรอปิดแท่งวันนี้นะครับอีกสี่อีกไม่กี่นาทีเนี่ยเนี่ยนี่เปิดแท่งใหม่แล้ว ใช่ไหมอ๋อหนึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ย อีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวรอปิดแท่งอะไรเงี้ยค่อยเปิด short ตามก็ได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ควรแตะนะครับไม่ควรแตะเลย เนาะอีกตัวที่น่าสนใจคือตัวของลิงก์นะครับลิงก์ผม ผมพาดเส้นไว้ในกราฟอ่านี่ คือลิงก์เนี่ยมัน มีการ test นะครับผมแนวต้านชุดนี้หลายครั้งแล้วครั้งครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วก็ผ่านใช่ปะ มันเลยจุดที่เปิด long แล้วล่ะแนะนำว่าถ้าจะเข้านะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันกลับลงมาในกรอบหรือเปล่านะครับแล้วก็ค่อยเปิด short ลง เนาะ ส่วนตัวมองว่าลิงก์ที่มันจะขึ้นไปเนี่ยเพราะมันจะล้างมันจะไปล้างส่วนของฝั่ง short ลงมาเพราะว่ากราฟเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าล้างเนี่ยแถวๆเนี้ยได้ได้อื้อซ่าเลยถ้าผมพูดตามตรงนะโอเคไหม ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้วันนี้ไม่มีเหรียญอะไรให้วิเคราะห์เท่าไหร่เพราะว่ากราฟมันก็ทรงคล้ายๆกันหมดบวกกับว่า อ่า ทรงมันน่าเกลียดนิดนึงเนาะ อย่างไรก็ตามครับผมมองว่ายังมีโอกาสลงได้อีกเยอะ นะยังมีโอกาสลงได้อีกเยอะสำหรับหลายๆเหรียญ แนะนำให้เทรดกันด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยากจะ รอนะครับอ่ะแผนเรียงตัวเลย Bitcoin นะครับถ้าอยากจะ short นะรอรอหลุดรอหลุด swing low นี้นะครับ เนี่ยสองห้า สองห้าสามร้อยห้าสิบสองห้าสามร้อยสี่สิบเนี่ย ถ้ามันหลุดปิดใต้แท่งเมื่อไหร่เนี่ยปิดใต้ชุดนี้เมื่อไหร่ก็ค่อยเปิด short ลงมา แต่ถ้าใครที่ อ่ะอยากเห็น aggressive นะครับลุ้นชุด rebound เงี้ยแต่แถวนี้เปิด long ได้แล้วก็ stop loss ชุดนี้เอา นะถ้าจะเปิดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ stop loss ชุดนี้นะครับแล้วก็รอชุด rebound นะครับผมเรามองไว้แถวนี้ถูกปะ อ่ะ ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับใครที่ต้องการจะ aggressive ถึงขั้นนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็ไม่ติด นะก็เป็นไปได้นะครับที่ออกอาจจะออก scenario นี้ อ่า ประมาณนี้นะครับถ้าอยากลอง swing low นี้ผมว่าเป็น swing low ที่น่าสนใจเพราะว่า มันเอาอยู่นะครับยังเอาอยู่อยู่นะ จนกว่าจะหลุด low ชุดเนี้ย เราค่อยเปิด short อัด ก็ได้เหมือนกันโอเคไหม อ่าส่วนของ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี อ่า บี เอ็น บี เดี๋ยวเปิดกราฟตรงนี้ให้ดูนะครับตัวของ บี เอ็น บี เนาะ บี เอ็น บี เนี่ยจะเห็นได้ว่าแข็งโป๊กเลยเพราะว่าตัวของ Dominance มันยังขึ้นอยู่เลยนะครับที่ผมบอกไปว่า บี เอ็น บี น่าสนใจเพราะว่า Dominance เนี่ยมันแข็งเนาะเนี่ย Dominance มันแข็งเป๊กเลยเห็นปะ อย่าง อันนี้ตัวอื่นลง Dominance ยังยังแดงยังเขียวไปเลยเห็นไหม มัน rebound ขึ้นมานะครับติดแนวต้านอยู่ถ้ามันเบรกได้เนี่ยมันไปต่อเนาะตรง Dominance เนี่ย นะผมเลยมองว่าเออ บี เอ็น บี Dominance อาจ บี เอ็น บี อาจจะวิ่งวิ่งฉิวๆเท่ๆตัวเดียวหรือเปล่าแต่ผมว่า คงไม่แต่อาจจะแค่แข็งๆเฉยๆ เนาะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้า บี เอ็น บี นะถ้าอยากจะเล่นตอนเนี่ยแท่งวันนี้ค่อนข้างน่าเกลียดนะ เนี่ยถ้าอยากจะเล่นนะ ถ้าอยากจะ short นะครับเดี๋ยวรอเนี่ยหลุดหลุดชุดเนี้ย ต้องรอหลุด low เนี้ยสองร้อยสิบเอ็ดเนี่ยหลุดแล้วค่อยเปิดเปิดไล่ เปิด short อัดลงมาต่อนะครับได้ได้ได้เป้าอยู่ที่สองร้อยนะครับก็เกือบก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลเลทเอาเนาะ ถ้าจะลองนะครับก็ต้องลองตั้งแต่แถวๆนี้นะครับรอย่อมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็ stop loss ชุดนี้ เนี่ยได้นะครับ stop loss สั้นพอสมควรเนาะต้องระวังนิดนึงนะครับเนี่ยก็เนี่ย stop loss ชุดนี้ แล้วก็ขึ้น เนี่ยถ้ามองเงี้ยก็ได้นะครับหรือใครบอกว่าเอ้ยเป้ามันไกลไปเนี่ยสองร้อยสิบแปดเนี่ยที่เรามองไว้สองร้อยสิบเก้าเนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย ก็โอเคนะครับหนึ่งต่อสองไม่แย่นะครับ เทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนลิงก์อย่างที่เห็นครับ ทิ้งไส้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าติดแนวต้านเนาะ แต่ลิงก์ถ้าผมพูดตามตรงมีโอกาสไปต่อค่อนข้างเยอะนะครับ มีโอกาสไปต่อค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเบรก แนว แนวต้านมาเนี่ย มันต้องวิ่งสักหน่อยอย่างน้อยก็หก หกจุดห้า หกจุดสี่เงี้ยมีโอกาสเนาะ อีกตัวก็โตโมนะครับ โทโมนะโตโมเนี่ย ไม่มั่นใจว่ายังไงดีแต่ ถ้าทรงอย่างนี้นะครับ อาจจะขึ้นต่อหรือเปล่าเป็น hidden hidden bullish นะ ชุดนี้ อ่าทำโลเท่ากันแต่ว่าตัวของ swing อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันทำต่ำลงตรงนี้ดังนั้นใครเห็นไซน์นี้ใครเห็นชุดนี้เนี่ย น่าจะได้เปิดไม้ลองกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวของโตโม เนาะถ้าไปต่อก็อาจจะขึ้นมาแถวๆโซนนี้นะครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แล้วเดี๋ยวค่อยรอดูว่าแนวแนวต้านเอาอยู่ไหม ถ้าแนวต้านมันเอาอยู่ก็ อาจจะลงต่อแต่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวของตัวโมเนี่ยทรงมัน ถ้าปิดเขียวอีกสักสองสามแท่งเนี่ยก็น่าจะขึ้นได้เหมือนกันนะเออน่าจะไปต่อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับโทโมเดี๋ยวรอถ้าจะรอก็รอดัก short ดีกว่าแถวๆนี้นะครับแถวๆชุด high นี้ เนาะ อ่าเปิดนี้ก่อน อืม รอดักแถวนี้ครับ หนึ่งจุดหก รอได้นะ มาดูตัวที่ผมพูดไว้ก่อนอันนี้ดีกว่าตัวที่ผมเล็งเอาไว้นะครับ อ่ะ ทรงอย่างแบร์แซดอย่างบ่อยครับตัวของ พี วาย อาร์ นะ รอ ไม่ต้องรออะไรครับผมเพราะว่ามัน แท่งมันเสียหายหมดแล้ว อาจจะไม่ต้องพูดถึงมันแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยแล้ว อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ รอดูว่าแนวรับชุดนี้เอาอยู่หรือเปล่าใครที่จะเทรดเข้านะผมว่ามันเลยจุดที่ ต้องซื้อมานานแล้วถ้าซื้อต้องซื้อแถวนี้ประมาณสามดอลเนาะ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง เนี่ยเก็บได้หมดเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับวันนี้หมดแล้วแบบหมดแบบหมดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวด้วยความระมัดระวังนะครับเดี๋ยวอย่างไรก็แล้วแต่รอ ดี เอ็กซ์ วาย ให้เรียบร้อยก่อนนะครับรอให้มันขึ้นแล้วพักฐานเรียบร้อยก่อนค่อยเปิดลองกันแล้วกัน นะยังไงช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เทรดฟิวเจอร์ ใครที่ไม่ไหวก็แนะนำให้พักไปก่อนนะเพราะว่าอันนี้เล่นยากจริงๆผมพูดตามตรงนะตลาดมัน ค่อนข้างโหดร้ายนะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ